ปลาราดพริกสามรสทรงเครื่อง เป็นเมนูแรกเลยหลังจากที่ตำเครื่องแกงเสร็จ เป็นคนสนุกและมีความสุขกับการเข้าครัวมากๆ เรียกได้ว่าให้อยู่ในครัวทำอาหารทั้งวันก็บ่ยั่นจ้า ก็คนมันรักนี่จะให้ทำยังไง อยากจะไปสมัครงานในร้านอาหาร หรือไม่ก็อยากจะไปสมัครงานเป็นเชฟเป็นแม่ครัวที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้ที่มีค่าตัวหลายหมื่นบาท
ที่
หรือถ้ามีคนใจดีให้เดือนละแสนนี้ยิ่งชอบชอบ มันคือความฝันมิใช่ความจริง ตื่นจากฝันได้แล้วซาร่า ปลาราดพริกสามรสทรงเครื่องของซาร่า ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกคนดูสูตรกันตามทันไหมคะ ใครไม่ชอบอะไรก็ตัดออกไม่ต้องใส่ตามเด้อ นี่ก็ใส่ตามของที่มีในบ้าน มีเยอะใส่เยอะอร่อยเยอะเปลืองเยอะนะจ๊ะ เพื่อนๆสามารถติดตามซาร่าพาเข้าครัวได้ทุกช่องทางเลยค่ะ